ทุกวันอาทิตย์ ที่เบอร์ลิน ดังนั้นไอ้ระบบการเขาแบบนี้เขาเรียกว่ามันกลายเป็นสังคมประชาธิปไตยที่ค่อนข้างจะพัฒนาไปเกือบจะเป็นประชาธิปไตยที่ ไปเกินครึ่งเลยนะ
ครับ
แล้วถ้าเราพูดแบบ ปรัชญาว่าในโลกนี้ยังไม่มีประเทศไหนเป็นประชาธิปไตย ไม่มีอ่ะ เป็นประชาธิปไตยในที่เราคิดเราวาดเราฝันมาไม่มีการ
คือเป็นยังเป็นอุดมการณ์อยู่ใช่ไหม
ยังเป็นแต่ว่า
ซึ่งยังไม่ถูกสู่การปฏิบัติที่เป็นจริงครับ
ยังแต่ว่าแนวโน้มก็คือว่าเมื่อ เกิดการทำลายระบบนิเวศทำลายอะไรจากระบบทุนเนี่ยเห็นไหมเกิดอุทกภัยต่างๆคนก็เริ่มขยับขึ้น
ครับ
แล้วเยอรมันจะเป็นโมเดล
ครับ
ที่จะไอ้คนเห็นไหม ถ้าเป็นอย่างนี้จะเป็นอย่างนี้นะ
<laughs> เนี่ย ครับ
แล้วเนี่ยจะกลายเป็น ขุมที่การศึกษาและถ้าตัวนี้มันจะเผยแพร่ออกไปเยอะในหลักการนี้นะ
ครับ
คือเขาไม่มีการเอารัดเอาเปรียบเรื่องตรงต่อเวลานี่เป๊ะ
ครับเรื่องวินัย
ทุก เป๊ะเป๊ะมากแล้วต้องคำนวณได้นะว่า
ชัดเจนครับ
ชีวิตคุณเนี่ยทำอะไรให้เป็นประโยชน์ออกมา
แล้วอันหนึ่งที่เป็นเรื่องที่น่าคิดก็คือเขาจะ appreciate เขาจะชื่นชมใครเนี่ยเขาสามารถที่จะเอาเกณฑ์ประเมินที่ยกมาเป็นหัวข้อแล้วคนปฏิเสธไม่ได้ว่า
ใช่
เขาดีจริงเขาไม่ดีจริงตรงไหนมันชัดเจนตรงนี้ครับ
ใช่ ใช่ คือมันอยู่ในระบบอ่ะ
ครับ
คือเขาสามารถออกระบบ แล้วคนเนี่ยมันสร้างระบบ
ครับ
แล้วระบบนี่จะสร้างคนนี่เขาคิดอย่างนี้เลย
ครับ
ฉะนั้นคนเนี่ยที่บอกว่าถ้าต่างคนต่างอยู่ให้คนดีเนี่ยไม่ได้หรอกคุณต้องมีระบบให้เขา
ครับ
เมื่อมีระบบกลไกกระบวนการก็จะเดินไปตามกลไกนั้น แล้วก็เมื่อมีระบบระบบมันจะสร้างคน
ครับ
แต่ว่าระบบก็จะปรับปรุงไปเรื่อยตามเงื่อนไขของโลก
ครับ
ว่าตอนนี้เศรษฐกิจโลกเป็นอย่างนี้นะถ้าเราอยู่แบบนี้ไม่ได้นะ หลายเรื่องนะรวมทั้งการเมืองสงครามแล้วก็การค้าคือพูดสรุปก็คือเศรษฐกิจสังคมการเมือง นะและเขาขณะนี้เขาพูดถึง แนวทางเศรษฐกิจสังคมการเมืองโลก
ครับ
ว่าทำยังไงให้โลกสันติภาพแต่จะเริ่มต้นที่นี่ให้เป็นโมเดล
เขาทำที่เขาก่อนใช่ไหมครับ
เช่น เขาทำ
แล้วก็ดูเหมือนว่าเรื่องบูรณาการอันนี้คือบูรณาการจริงเลย
ใช่แต่ว่าในเวลาถกกันเนี่ยมันยังมีทฤษฎีปุ่มปุ่มปั๊มปั๊มอยู่นะเช่นบางคนเชื่อใน
ครับ อ่า
ทฤษฎีของคอมมิวนิสต์
ครับ
ก็เชื่ออย่างเต็มที่คือมันยังกดไปไม่ได้
ครับ
มันก็
โดยเฉพาะเยอรมันตะวันออกเนี่ยฮะครับ
ทวงอยู่ แต่ไอ้ควายที่เชื่อทุนเต็มที่ก็จะต้องปะทะ
ครับ
ตอนนั้นทุกคนจึงหลอมค่อยๆดีเข้าหา
ครับ
ไอ้นี่ก็เลยเป็นเนี่ยอย่างเบอร์เคิลนี่
นางไมเคิลครับ
ก็ลดมาทางสวัสดิการเอาแนวทางสังคมนิยมก็มาหน่อย
ครับ
ไอ้นั่นก็เชื่อมทุนมาหน่อยไอ้ SPD
ครับ อืม
นะไอ้ใครที่ยังแข็งอยู่ก็ยังมีนะ
ครับ
ก็มันพูดว่าไอ้ก้าวหน้าล้าหลังอะไรเงี้ยซ้ายจัดซ้ายกลาง
ครับ
ไอ้ขวาจัดขวากลางไอ้ liberal อะไรมันก็จะเป็นอย่างเนี้ยแต่ว่ามันเริ่มเข้าที่แล้ว
ครับ ครับ
คือคนส่วนใหญ่เริ่มรู้แล้วว่าจะอยู่จุดไหนของแต่ละครั้งฉะนั้นในการแพ้ชนะในประเทศเยอรมันเนี่ยมันไม่มีผลกับคนเยอรมันมาก
ครับ
มันมาจิ้นมันบางมากนะคือความต่างมันนิดๆอ่ะ ฉะนั้นคนแต่มีความรู้สึกว่า ดูเหมือนก็อยู่ได้ทั้งสองฝ่ายนะแต่วันนี้มันจะทางไหนนะ
ครับ
ทีนี้ใครช่วงชิงไหวพริบในการหาเสียงอะไรเนี่ยแต่ที่สำคัญเขาไม่ซื้อเสียงเลย
ครับ
ไม่มีแม้เด็ดอย่างเด็ดขาด นะ
แล้วจริงๆแล้ว
ดีกว่าอเมริกาอีก
ครับแล้วถ้าเกิดไปซื้อเสียงเนี่ยเขาจะหาว่าบ้าด้วยใช่ไหมครับว่าอยู่เดียวเงินไหมครับ
โอ้ยเขารู้สึกเขาดูถูกมากนะเขาแค่เหมือนว่าเป็นมนุษย์เนี่ยทำไมต้องไปขายแบบนี้ก็ถือว่า
ครับ ครับ
อย่างที่ยองยักษ์รุสโซก็พูดสิทธิเสรีภาพ
จากรถสู้ครับ
คือเครื่องหมายของความเป็นมนุษย์
ครับ
ผู้ใดละทิ้งสิทธิเสรีภาพเท่ากับละทิ้งความเป็นมนุษย์ตัวนี้เขาถือมาก
ครับ
ถ้าเราขายภาพแสดงว่าเราไม่เป็นคนเลยนะ
ครับ
คุณขายศักดิ์ศรีของคุณเลยนะแค่ไม่กี่บาทและคุณไม่คำนึงว่าอะไรจะทบกับคุณเนี่ยเยอรมันคิดอย่างนี้ไม่ได้เลยแล้ว
ครับ
นี่แหละเป็นจุดที่ว่าเขาคิดเป็นระบบ เขารู้นี่ว่าถ้าทำมันนี้จะโกงไปอย่างนี้ออกมาอย่างนี้มันจะเป็นคือเขาคิดเป็นระบบอ่ะ
คือตอนที่เฮลมุตโคเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็อยู่ในพรรค CDU ใช่ไหมครับ ตอนที่พยายามจะรวมเอาเยอรมันตะวันออกเข้ามาผนวกเนี่ย ก็ได้รับแรงต้าน
โยหนักมาก
แต่ว่าสิ่งที่เฮลมุตโคตอบว่าในที่สุดเยอรมันก็ต้องการแรงงานซึ่งเป็นคนเยอรมัน คำตอบตรงนี้เนี่ยพี่มองเนี่ย
มันเขาก็มองว่ามันเป็นความแตกแยกไง
ครับ
ก็มันต้องมาผสมประสานกันถ้าอย่างหนึ่งขาดแต่กว่าจะลงได้นะ
ครับ
ถูกพิสูจน์ไประยะหนึ่งนะว่า
8 ปีใช่ไหมครับเป็นบอก8 ปีครับ
ใช่ว่า ทำไมมาอย่างนี้ต่างคนต่างแย่ไอ้นั่นก็แย่ไอ้นี่ก็แย่
ครับ ครับ
แล้วถึงมาเกิดมาหลอมรวมกันนะ
อันนั้นมีแต่แรงงานแล้วก็เศรษฐกิจทรุด อันนี้ก็มีแต่เศรษฐกิจเจริญรุ่งเรืองแต่ขาดแคลนแรงงานที่มีฝีมือ
ใช่
แล้วก็ต้องไปหาจากทั่วโลกซึ่งทั่วโลกก็ไม่เพียงพอที่จะให้ คนเยอรมันพัฒนาธุรกิจของตัวเอง
วันนี้พอไปลึกๆนะรู้ไหมไปนั่งคุยลึกๆที่เบอร์ลินเนี่ยเขาบอกว่าไอ้พวกที่กดขี่ขูดรีดคนมากที่สุด
ครับ ครับ
มาอยู่ตะวันตกก็คือเคยอยู่ตะวันออก
เออ
อดีตคอมมิวนิสต์
เออ
แล้วก็ พอ move มาทางเนี้ยอาจจะได้เงินเป็นก้อนอะไรมาตอนอยู่ในพรรคนะแล้วก็หิ้วมา
ครับ อืม
แล้วก็ตอนเนี้ยก็
กลายเป็นชนชั้น
กลายเป็นทุนใหญ่แล้ว
ทุนใหญ่
เวลาพูดถึงพวกนั้นก็จะวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ
ครับ
ว่ามันขัดกับสังคมประชาธิปไตยเลย
เพราะฉะนั้นส่วนที่เป็นเรื่องของทุน ส่วนที่เป็นเรื่องของแรงงานซึ่งวันนี้มันกระจายอยู่ทั้ง SPD ที่เป็นสังคมนิยมแล้วก็ส่วนที่เป็นคอมมิวนิสต์เดิมของเยอรมันตะวันออกตกลงตอนนี้มันเป็นสามส่วน
เป็นสามก๊กใหญ่ๆ
สามส่วนครับ
สามส่วนแต่ว่าถ้ารวมกันแล้วนะถ้า
ครับ
พรรคคอมมิวนิสต์
ครับ
ที่ กับ SPD เนี่ยสังคมนิยมประชาธิปไตยมารวมกันก็ยังมากกว่า พรรค CDU
CDU ครับ
มากกว่ามาตั้ง3ครั้ง หรือจะมากกว่าทุกครั้งแต่ว่าพวกนี้จะติดกันไม่ได้พวกนี้ก็ยังมีความมี
ครับ
something wrong บางอย่างที่บอกว่า <laughs> ไอ้นี่เป็นลัทธิแก้นะไอ้นี่เป็น ไม่ใช่ของจริงนะ
ทั้งๆที่เป็นแนวทางเดียวกัน
แนวทางเดียวแต่ว่า
สังคมนิยมกับคอมมิวนิสต์แนวทางเดียวกัน
แต่ก็ท้าทายเรื่องความพิสูจน์เส้นทางการเดินว่าอันนี้ก็ต้องเดินสายปฏิรูป
ครับ
แต่นั่นหมายความว่าถ้ามีอำนาจก็จะทำไปตามแนวคิดเดิมๆแต่ว่าดูแล้วมันก็อ่อนลง
ครับ
อ่อนลง
ครับ
แล้วก็คล้ายๆว่ามาจับกลุ่มเข้าไปกลางๆมากขึ้น ดังนั้นทุกคนต่างแชร์ข้ออ่อนตัวเองลงมา
ครับ
แล้วมาเพื่อจะมาหาจุดสังคมตรงนั้นแต่ว่าสิ่งที่เขาเหมือนกันก็คือว่า เขาแตกต่างในเรื่องวิธีการและความเชื่อแต่เขาเชื่อเหมือนกันนะในทางการเมืองว่าการเมืองนี่แหละถ้าหากว่า
ครับ
เป็นกลไกสำคัญในการที่ทำให้เขามีชีวิตดีขึ้น
ครับ
คือเถียงกันเรื่องวิธีการ
ครับ
พูดง่ายๆว่าเป้าหมายปลายทางเขาไม่ได้ต่างกันนะ
ครับ คือเป้าหมายแนวทางนี้ชัดเจนแล้วว่า
แต่ว่า
ยังไงก็คือเยอรมัน
ใช่
ยังไงก็คือผลประโยชน์ของชาติ
ถูกต้อง
ยังไงก็คือการเมืองต้องเข้าไปจัดการเรื่องเหล่านี้อย่างเป็นธรรม
ใช่
ส่วนวิธีการเนี่ยก็อยู่ที่ว่า
คุณจะไปแนวนี้แนวนี้แนวนี้แนวไหนจะถูกต้องกว่าแต่ว่าเขาก็คำนึงถึงสังคมโลกด้วยนะ
อ่า อ่า ครับ ครับ อืม
เพราะว่าตัวเนี้ยตัวที่ไปบีบหนักเพราะว่าไม่เยอรมันจะอยู่เดี่ยวๆก็ไม่ได้
ครับ
ไม่ประเทศไหนจะบอกว่าฉันทำไง ฉันจะอยู่ของฉันอย่างเดียวมันไม่ได้ทีนี้ที่คำนึงเพราะว่ามันมีอิทธิพลต่อเศรษฐกิจ
ครับ
สังคมเหมือนกันถ้าเราไม่เชื่อมเศรษฐกิจ มันทุกคนอยากจะได้ไปอยู่จุดที่ เกี่ยวข้องกับโลกแล้วก็ได้ประโยชน์จากสังคมโลกเอามาให้ในประเทศตัวเอง
ครับ
แล้วในประเทศตัวเองก็ได้สันติสุขและระดับนี้ก็ยังคิดจะเป็นแกนนำของการเปลี่ยนแปลงโลกด้วย
ซึ่งเวลานี้ถ้าพูดถึง EU เนี่ย เยอรมันก็ถือว่าเป็นผู้นำอันดับหนึ่งเยอรมันเดินไปไหนฝรั่งเศสก็เดินตามต้อยต้อยต้อยโดยที่
ใช่ ก็ประเทศที่ย่ำแย่นั้นนะที่เยอรมันช่วยทั้งนั้นนะเป็นหลักๆกรีกเกือบคุณในไทยเยอรมันไม่ช่วยเจ๊ง
ไม่ขัดแย้งครับ ครับ ครับ สเปนอิตาลี
ใช่ ใช่
แม้แต่อังกฤษ
ใช่
ฝรั่งเศสถูกได้รับการช่วยเหลือจากเยอรมันหมด
อ่า อ่า
ครับ
จากเยอรมันเป็นตัวหลักในการช่วยเหลือซึ่งเงินจำนวนมากมหาศาลเหมือนกันที่เอาไปช่วยประเทศเหล่านี้
ครับ
นะ
แล้วจากการที่เยอรมันเองยื่นเงื่อนไขว่าถ้าจะให้เยอรมันเข้าไปช่วย EU ธนาคารกลาง EU และ EU จะไปช่วยกรีก กรีกก็ต้องมีการลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นลงก่อนที่จะช่วยเหลือก็แสดงว่าตรงนี้ก็เป็นเงื่อนไขที่เขาใช้ในเยอรมันและประสบผลสำเร็จ
ใช่แล้วก็อย่าลืมว่าลึกๆตัวเยอรมันเองก็ไม่ได้พอใจอเมริกาอยู่
ครับ
จากการแพ้สงครามนะอันนี้ก็เป็นการเมืองโลกอันหนึ่งที่
ฝังอยู่ในใจใช่ไหมครับ
แต่วันนี้อเมริกากำลังจะจมธรณีนะแต่เยอรมันไม่เป็นไร
ครับ ครับอืม
สังเกตไหม
อืม
ก็แปลได้ความว่าหลังจากที่เขาแพ้สงครามโลกครั้งที่สองแต่วันนี้เนี่ยสงครามเศรษฐกิจสงครามโลกใหม่เนี่ยอเมริกาจะเลี่ยงกว่าเขานะ
ครับแต่สิ่งหนึ่งที่น่าคิดก็คือ การต่อสู้ที่เปลี่ยนจากเดิมบอกทุนมากชนะกลายเป็นใครเทคโนโลยีสูงชนะมาเป็น ใครที่มีประเทศที่มีคุณภาพคนสูงชนะเนี่ย
ใช่
แสดงว่าเยอรมันเข้าไปถึงจุดกระบวนการผลิตเหล่านี้แล้ว
จุดถึงจุดนั้นแหละ
ครับ
คุณภาพคนนี่ต้องยอมรับ
ครับ
จริงๆว่าสุดยอด
และที่บอกว่า คนเยอรมันขยันเป็นอันดับหนึ่งญี่ปุ่นขยันเป็นอันดับสองเนี่ย คือภาพตัวนี้ถ้ามองจากเงื่อนไข บุคลากรที่ถูกพัฒนาเนี่ย กระบวนการการศึกษาของเยอรมันนี่เขาลงรายละเอียดเหล่านี้ไปเลยหรือเปล่าครับหรือว่า
ใช่ ลงรายละเอียดแล้วก็ปฏิบัติมากแต่ความจริงญี่ปุ่นเนี่ยครับเทียบกับเยอรมันไม่ได้นะญี่ปุ่นยังแย่เพราะญี่ปุ่นเนี่ยให้คนทำงานจนเครียดจนฆ่าตัวตายนะแต่เยอรมันนี่เรื่องพักผ่อนนี่เน้นมากนะ
ครับ ครับ ครับ
คนมีความสุขนะ
ครับ
ทำงาน
อัตราความสุขกับการทำงานนี่สอดคล้องกัน
ถูกต้องเขาไม่ได้เครียดนะแต่เขาทำงานเต็มที่แต่เวลาก็พักก็สบายนะเห็นไหมตอนเย็นๆนี่นั่งเบียร์กันเต็มแต่ว่าพอได้เวลาสักแป๊บปุ๊บเดียวหายกลับหมดแล้ว
เออ ครับ ครับ เบียร์ เบียร์เต็มลาน ครับ
เหมือนกันนัดกันไว้นะ
อืม
นั่งสักปลูกเองเสียง สนุกสนานกันอ่ะ
มันจะเป็นอย่างนี้ไหมครับว่าการศึกษาของเยอรมันเขาอาจจะศึกษาไปแล้วเขาได้คำตอบ พอได้คำตอบก็เลยสามารถวางแผนล่วงหน้าได้ว่า ถ้ามันผลอย่างเงี้ยเดี๋ยวไปแก้ตรงนั้นไปแก้ตรงนี้แล้วมันก็ไม่ต้องมีข้อเงื่อนไขที่จะต้องมานั่งวิตกกังวลเนื่องจากได้คำตอบจากระบบ
ใช่ คือเขาพยายามพัฒนาให้คนเนี่ยมี ดึงศักยภาพคน
ครับ
แล้วเขาก็ให้คนพอดีพอดีคือให้มีเขาเรียกว่าพักผ่อน การศึกษา
ครับ
แล้วก็ทำงาน นะพูดง่ายๆว่า balance แบบทฤษฎี38นะพักผ่อน8 ชั่วโมง
ครับ อืมครับ
ทำงานไม่เกิน8นะทำงาน 7ชั่วโมง6ชั่วโมง
ครับ
แล้วก็นอกนั้นสำหรับการศึกษา
ครับ
แล้วก็ทำจริงๆนะก็เรียนรู้ตลอดชีวิตไม่ใช่ว่าจบมาแล้วไม่ทำอะไร
ครับ
ใครทำอะไรก็ทำตรงไหนก็เรียนรู้ตรงนั้นเป็นหลัก ที่ต่างกับญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนี่ยพอแพ้สงครามแต่มันก็เน้นในเรื่องเศรษฐกิจ
ครับ
คือผลิตกันจนกระทั่งว่า
บ้าเลือดเลย <laughs> บ้าเลือด
ไม่หายใจกันเลย ไม่หายใจจนเครียดเครียดแล้วก็ประหยัด
อืม ครับ
ทีนี้ทำงานหนักเกิน
ครับ
จนเครียดจนให้เรียนก็เรียนจนบังคับมันก็บ้านเราอะเด็กอนุบาลก็เรียนพิเศษกันหมด
ครับ
แล้วเด็กก็เครียดฆ่าตัวตายกันเยอะ เวลาพักผ่อนเนี่ยไม่ balance นะแต่ญี่ปุ่นก็รู้สึกช่วงหลังก็ค่อยๆปรับตัว
ครับ
แต่ว่ามันยังหนักทางด้านเศรษฐกิจแล้วก็เรื่อง คุณภาพคนเนี่ยก็โอเคนะแต่ว่าการพักผ่อนคนนี้มันไม่ค่อยดี
คือถ้าพี่
มันเครียด
ศักดิ์มองจากภาพของพรรค SPD ซึ่งดูเหมือนว่าจะได้รับการยอมรับในเยอรมันมากอยู่ระยะหนึ่งเนี่ย
ครับ
วันนี้ต้องมาแพ้การเลือกตั้งเนี่ยจริงปัจจัยที่สำคัญที่พอจะมองเห็นนี่คิดว่ายังไง
เขาคิดว่าไอ้พรรค CDU เนี่ยก็ คำนึงถึงสังคม
คริสเตียนเดโมแครตครับ
แล้วก็ผู้ใช้แรงงานส่วนหนึ่งก็ เขาก็มองก็เทไปตรงนั้นเหมือนกัน
ครับ
และอีกส่วนที่ก้าวหน้าก็เท ไอ้พรรคคอมมิวนิสต์
ครับ
ไอ้พวกที่ความคิดซ้ายๆหน่อยก็เลยเป็นการบั่นทอนใน SPD ลงไป
ครับ
สองส่วนเห็นไหมส่วนหนึ่งก็ไปอยู่ทางพรรคที่
คอมมิวนิสต์โดยตรงเลย
โดยตรงเลย
ครับคือเนื้อแท้เลยครับ
ไปหมดเลยนะ แล้วก็ ทั้งสองพรรคนี่ แนวทางไปทางเดียวกันแต่วิธีการคนละอย่างเนี่ยไม่สามารถรวมกันได้
ครับ
ถ้ารวมกันได้ก็เป็นพรรครัฐบาลก็ยังเสียงข้างมากอยู่ นะไอ้นี่ก็เลยรวมไอ้นี่ก็เลยเป็นพรรคที่นั่นแต่พรรคนี้ยังสามารถไปรวมพรรคคอมมิวนิสต์ได้
ครับ เพราะถือว่าทุนก็เป็นทุนจากแรงงานก็ถือว่าเป็นแรงงานที่สำคัญที่เป็นความสำคัญของระบบการผลิตระบบการพัฒนาเศรษฐกิจอยู่
อ่า อ่าใช่ ใช่ ใช่ อันนั้นไอ้จุดที่เขาชนะก็คือเขาไปคำนึงถึงสังคมมากขึ้น แล้วก็มันใกล้เคียงกันมากแล้ว
ครับ
สองพรรคนี่นะความแตกต่างมันไม่เหมือนในอดีต แต่ในอดีตที่พรรค SPD ชนะมาตลอดความแตกต่างมันเยอะ คนเยอรมันก็ไม่เอาพวกทุนแบบ ระบบทุนนิยมเต็มที่เนี่ย
ครับ
แต่ไม่ใช่ทุนสามานนะเขายังไม่เอาเลย
ครับ
ทุนสามานนี่ไม่ต้องไปพูดเลย
ขนาดทุนนิยมปกติ
อ่า
มีระบบมีวิธีการไปตามปกติเขาก็ยังปฏิเสธ
อ่าอ่า อ่า ปฏิเสธแต่ว่า
เพราะถือว่าไม่เอาภาระต่อสังคม
ไม่เอาภาระต่อสังคมแต่นี่เขาก็เลยพอทางนี้ปรับเข้ามาเนี่ยคนก็ไปลงทางนั้นมากขึ้น
ครับ
แล้วพอเขาปรับ มันมีแต่ชื่อพรรคนะแต่พอเนื้อหาของนโยบายเนี่ยมันดูเหมือนว่า
ครับ
เป็นการทำให้เกิด เศรษฐกิจมันดีขึ้นแล้วเขาก็รับส่วนแบ่งเพราะช่องว่างเยอรมันมันประมาณ
ครับ
3-4 เท่า
ครับ
ไม่ใช่บ้านเรา15 เท่านะ
อืม
คนจนคนรวยนี่มันเห็นไหมประเทศเศรษฐีเยอรมันไม่มีนะเศรษฐีไม่มีเพราะว่ามันถูกกระจายรายได้ออกไปอย่างเป็นธรรม
ครับ ครับ
มันเก็บภาษีมรดกภาษีอะไรต่ออะไร
ที่ดินการใช้ประโยชน์จากที่ดินครับ
ใช่ การศึกษานี่ฟรีตลอดเรียนจนถึงด็อกเตอร์
ครับ ตั้งแต่ระดับเกรด1ถึง13
อ่า
แล้วถ้าใครเรียนต่อก็มีแยกสาขาไปวิศวะไปบริการไปวิชาการก็แบ่งสายกันชัดเจนว่า
ใช่ใช่ อ่า
พอเสร็จแล้วจะต้องเข้าไปอยู่กลุ่มงานไหนกลุ่มงานก็รองรับเลย
อ่า ใช่
ว่ากลุ่มงานนี้มีอัตราเท่าไหร่ธนาคารเท่าไหร่การศึกษาเท่าไหร่วิศวกรรมในโรงงานเท่าไหร่เขาก็มีอัตรารองรับไว้หมดแล้ว
แล้วก็กระบวนการผลิต ผู้ที่จบการศึกษากับตำแหน่งงานนี่มันสอดคล้อง
ครับ
เรียกว่ามันเป๊ะๆเลยของเรานี่ผลิตแล้วตอนนี้ปริญญาตรีนี่ของเรากลายเป็นว่างงานมากที่สุดนะ
<laughs> ครับ
ว่างงานมากที่สุดนะปริญญาตรี
อันนี้เรื่องจริงครับเพราะว่าช่วงที่ผมดูแลทรัพยากรบุคคลเนี่ย
นี่วันนี้ยัง ว่างงานกว่าเป็นแสน
แล้วตกสำรวจก็เยอะด้วย
ประมาณ150,000นะ
ครับ
จบปริญญาตรีแล้วมีงานทำแต่ชั้นประถมนี่มีงานทำนะ
ครับ
ชั้นประถมมัธยมต้นมัธยมปลาย นะเรียกปปสวปมีงานทำหมดเรียกว่าว่างน้อยหน่อย
คือเท่าที่กระบวนการแรงงานประเทศไทยกับกระบวนการแรงงานของเยอรมันที่เคยมา สัมมนากันเนี่ย ถ้าเขามองระบบการศึกษาไหมครับว่าของไทยระบบการศึกษาเนี่ย มุ่งอยากจะให้ลูกหลานเป็นข้าราชการในขณะที่เยอรมันเองเขาผลิตเพื่อเข้าสู่กระบวนการผลิตซึ่งเป็นการพัฒนาเศรษฐกิจตรงนี้ของไทยกับของทางเยอรมันมีเคยคุยแลกเปลี่ยนกัน
เคยแต่ว่าเขาไม่ได้ลงลึกไปขนาดนั้นแต่ว่าประเด็นของเขาก็คือว่าถ้าเกิดการศึกษาไปแล้ว
ครับ